สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับผมนะ MT-07 นะ Yamaha นะครับผม Yamaha MT-07 นะครับคันนี้จดปี 2022 เลยนะครับฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยครับคันนี้นะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยครับผมราคาเงินสดนะขายอยู่แค่ 175,000 บาทนะหรือใครอยากจัดไฟแนนซ์ก็ 185,000 บาทครับผมนะเดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยนะครับผมสวยๆนะรถมือเดียวเลยครับผมนะสีน้ำเงินด้วยนะ นี่สวยๆเลยครับไฟหน้า LED นะโปรเจคเตอร์สวยๆเลยมีไก่หม้อน้ำแต่งมาท่อยังใสๆอยู่เลยนะครับผมนะท่อใสๆเครื่องใสๆเลยนะนี่สวยๆเลยนะ นี่จานเบรกก็คือเหลือๆครับยางเป็นยางเดิมจากโรงงานอยู่นะครับผมนะมิชลินนะนี่จานเบรกคือเหลือเยอะครับผ้าเบรกเต็มนะสวยๆเลยครับรถไม่ล้มไม่ชนนะครับนะนี่สกูปเปอร์สวยๆเลยนะ โอเคนะครับผมนะไฟลงไฟลิ่งอะไรก็สวยๆนะครับรถเดิมๆนะท่อเดิม มีท้ายสั้นแต่งมาเฉยๆนะท้ายสั้นแต่งมาเฉยๆโดยรวมถือว่าสวยครับโดยรวมถือว่าสวยนะนี่ยางหลังก็เป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับมิชลิน ผ้าเบรกก็ยังเหลือนะครับผ้าเบรกเหลือเยอะเลยนะครับผมนะนี่สวยๆเลยครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตาแมวแต่งมาด้วยนะสวยๆเลยครับผมนะ ประมาณนี้เนาะ คันนี้นะครับผมนะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับใครสนใจเนาะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยครับไม่ว่าจะผ่อน4 ปีหรือผ่อน5 ปีก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะผ่อน4 ปี 5,320 บาทนะ ผ่อน4 ปีนะ 5,320 บาทหรือจะผ่อน5 ปีก็ได้ครับผม 4,578 บาทฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทโห ใครได้ไปนี่คุ้มนะครับคันนี้รถมือเดียวเลยครับกุญแจ3 ดอกนะกุญแจ3 ดอกครบเลย book service ครบนะคันนี้นะรถมือเดียวเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับผมนะ เจ้าของเดิมรักษาดีมากนะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะใครที่กำลังมองหาอยู่เนาะรถใช้งานนะรถออกทริปออกอะไรนะได้หมดนะครับคันนี้บอกเลยว่า แรงจัดนะครับผมนะ2สูบสวยๆเลยนะไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ให้ดูนะครับผมนะโดยรวมถือว่าสวยนะเบาะสวยๆถังสวยๆเลยนะ อาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่มีปัญหาสวยๆเลยนี่ใครมีซีเรียสจัดได้เลยนะครับผมนะโดยรวมถือว่าสวยครับนะมาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะ นี่คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 27,000 เอง เลขไมล์ 27,000 นะครับผม ปอกเดิมเลยนะปอกเดิมนะมีแต่มือเบรกมือคลัตช์เนาะที่แต่งมานี่ไฟหน้า สวยๆเลยครับไฟหน้าสวยๆเลยนะ โช้คเจ้าของเดิมโหลดมานะ หรืออยากจะเอาขึ้นคืนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับสามารถแจ้งได้นะครับผมนะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดสวยๆนี่ ประมาณนี้นะครับผมนะ Yamaha MT-07 เนาะปี 2022 เลยนะจด 2022 เลยนะสวยๆเลยนะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยครับผมนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะแม่สตาร์ทฟังเสียงหน่อยเนาะ โหรถสวยมากครับ นี่ ฟังเสียงท่อหน่อยนะครับ สวยเลยนะครับผมนะ ท่อเดิมเนาะถ้าได้ท่อแต่งสักใบนี้สุดจัดเลยนะโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งเนาะคันนี้เป็น Yamaha MT-07 เนาะจดปี 2022 เลยนะครับผมนะออกจากร้านไปในช็อปไม่ต้องกลัวนะครับรับประกันทุกคันนะครับรับประกันหลังการขาย 2 เดือนหรือ 1,000 กิโลเนาะถ้ามีปัญหาสวิตให้ฟรีทุกอย่างนะครับผมก่อนส่งทุกคันนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่างเช็คแบตน้ำหล่อลงหล่อเย็นน้ำมันเบรกอะไรเช็คให้หมดทุกอย่างนะครับไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานเลยนะพร้อมใช้งานเลยเช็คให้หมดทุกอย่างครับผมเติมน้ำมันให้อีก 300-400 บาททุกคันนะเติมน้ำมันให้อีกนะโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะ Yamaha MT-07 เนาะจดปี 2022 เลยนะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะกรุงเทพและปริมณฑลจัดฟรีส่งฟรีนะไม่ต้องกลัวนะครับจัดฟรีส่งฟรีอยู่แล้วนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะมาดูรถตัวจริงไม่ได้เนาะสามารถดูผ่านคลิปได้เลยนะครับตรงตามคลิปทุกซอกทุกมุมเลยนะมีตำหนิตรงไหนก็ผมถ่ายให้ดูหมดนะครับนะมีประมาณนี้เนาะรอยขีดขดประมาณนี้เล็กน้อยๆนะใครไม่ซีเรียสจัดได้เลยนะ เนาะถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ บางคนอาจจะ ไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองเนาะดูผ่านคลิปได้เลยครับผมตรงตามคลิปรับประกันเลยครับถ้าไม่ตรงคืนครับผมถ้าไม่ตรงเอามาคืนได้ครับนะนี่สวยครับโดยรวมถือว่าสวยนะประมาณนี้ครับผมนะโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมนะขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ